ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ กลับมาอยู่กับ Legend of Dragoon นั่นเองนะครับผมก็ Channel X System แล้วก็ Xzon นะครับ ก็ มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ โอเย่ นี่ก็มาเล่น Legend of Dragoon นะครับ ต่อจากเป็น part ที่ 4 นะครับ ก็มานะฮะ โอเคครับ ก็เก็บหีบก่อนนะ ถึงก็เก็บหีบก่อน นะครับ แล้วก็มาเลย โอเค ก็อาจจะ cast เป็น หวย เป็นเมืองต่อเมืองนะครับ ก็จบเมืองนี้ก็ จบ part นี้นะครับ ก็ไม่รู้จะจบตอนไหนนะครับ สำหรับการฟันนี่ก็เป็นการใช้สมาธิค่อนข้างสูงนะครับ ซึ่งเพราะว่าการฟันไอเนี่ยแป๊บนึง ผมก็ใส่ท่าใหม่ให้กับ ลาวิสแล้วนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะ ก็ผมก็จะไม่หนีนะ เวลาต่อสู้ก็อาจจะทำให้คลิปช้าลงบ้าง ก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ เพราะว่าจะต้องเก็บเวลด้วยนะ ไม่เหมือนกับ Final นะครับ ส่วนโปรเจกต์ Final ก็ยังมีอยู่นะ เพราะว่า ผมนี่ออกมา cast ว่าไงดี ออกมา cast cast ไอ้นี่ก่อนอะ ไอ้ The Legend of Dragoon ก่อน เพราะว่า หนึ่งเลย มันมีปัญหา Final มันมีปัญหาคือ ผมเอา GF ไม่ผ่านเว้ย ก็เลยยัง cast ไม่ได้นะ ผมก็จะเอาเนื้อเรื่องให้จบแบบมี GF ทุกตัวนะครับ ตอนแรกก็ว่าจะ cast เป็นเนื้อเรื่องอย่างเดียวนะ แต่ว่าเนื่องด้วย คุณผู้ชมหลายๆท่านอะไรเงี้ย คือ ไม่อยากข้ามครับ ผมไม่อยากข้าม ก็อย่างที่ลง part โอดินไป วันนี้ก็ cast วันที่ 29 นะครับ ก็ 29 มกราคม 2014 นะครับ ก็ไปกันต่อเลยครับ โอเคครับ ไหลลงมาเลย เก็บกล่องไว้เรื่อยๆนะครับ โอเค กล่องนี้เอาได้ไหม โอ้ ขึ้นไม่ได้เว้ยลองขึ้นอีกที ไม่ได้ ช่างแม่งมัน ลองขึ้นไปตรงนู้นเนี่ย ขึ้นได้เปล่าวะ โอ้ เจอมอนเลยเว้ย โอ้ ช่างแม่งละนะ ไม่ต้องไปเก็บหรอก อะไรเงี้ย ของแรกๆมันไม่ค่อยจำเป็นนะครับ ก็ ช่วงกลางๆแผ่นหนึ่งนะถึงจะจำเป็นนะ มอนมันก็ไม่โหดมากครับ นี่มีจังหวะเคาน์เตอร์ด้วยครับสำหรับ เวลาตี มอนนะ ถ้ากดพลาดมันก็จะกระเด็น combo ก็จะหลุดนะครับ แทงแม่ง ก็ขออภัยเรื่อง texture ที่มันมีผ้ามาบังตอนตีอ่ะมันจะมีอยู่นะ สังเกตดีๆนะ เวลา combo เสร็จมันจะมีภาพตัดเป็นสีขาวอ่ะ คือ texture มันหลอน ก็เล่นในอีมูนะครับ ก็ผมก็ไม่รู้ว่าฉากตอนที่มันผสมกับฉากมันจะมี เขาเรียกว่ามันจะมีฉาก แบบนั้นหรือเปล่านะ ก็ยังไม่แน่ใจนะครับ เนี่ย มันจะเป็น texture มาบังแบบ มืดๆนะครับ ถ้ามันมีฉากในนั้นก็ขออภัยด้วยนะ เพราะว่าไม่ได้ซื้อแท้ ถ้าใครรู้วิธีแก้เนี่ย ก็เอามาแชร์ คอมเมนต์ไว้มาบอกผมหน่อยนะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะ ก็ไปต่อเลยครับ ไม่ต้องเอาแล้วฮะ เสียเวลานะครับ โอเคครับ ต้องลงมา มี stone หินเยอะเลย หินเป็น step อะ แต่หน้าระวังด้วยนะ โอเค กระโดด กึบ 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 โอเค ไปเอากล่องก่อน งึบ อะไรวะ ของอะไรวะ อึบ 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 ไม่มีกล่อง อือ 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 แป๊บหนึ่ง กูไปเอากล่องอ่ะ วิบ เอากล่องแล้ว เงอะเงอะ ขอดูก่อนนะมันได้อะไรมา โอ้ ไม่ใช่เครื่องประดับนะ ไม่เอา ไม่เอา คงเป็นพวกยา โอเค เพิ่มเลือดให้เซน่าก่อน จะตายหาแล้ว โอเค ไป เซน่า โอเค รอด เอาไอ้เหี้ย ลาวิท เอ้ย เอาละ ลาวิทตกครับ เอ้ย ไม่ โอ้โห โอ้โห ลาวิทกู ขาเขาเจ็บอยู่นะครับ แหก แหก แหกนะ โอ้ เมื่อกี้ต้องขอบคุณมากที่ช่วยชีวิตฉันไว้ ไม่เป็นไร เล็กน้อยนะ โอ้โชคดีมากเลยนะที่มีนายร่วมเดินทางด้วยดา ไม่งั้นฉันคง ไม่งั้นฉันคงไม่รอดแล้ว ไม่งั้นฉันคงไม่รอดไปจากที่นี่หรอก ไม่เป็นไรเพื่อน ตบบ่ากัน ขอโทษนะ ฉัน จะอยู่นี่ อะไรเงี้ย อย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวสิ ชอบทิ้งฉันไว้คนเดียวนะครับ ประโยคนี้ก็ได้นะ โอเคครับ ปื๊ด ไปเก็บกล่อง เจย หนูอะไรวะ ไปเก็บกล่องนะฮะ มันอยู่ข้างล่างวะ ได้ตั้ง100นะ ไป ไอ้ลองไล่หนูทำไมหนูมันหนีเราอะ หนีเราเหรอ จับมันยังไงวะ อ๋อ อ๋อ มันอยู่ข้างล่างเนี่ยวะค่อยไปจับกัน เดี๋ยวก็มีทางไปแหละนะ เลยไปเลย ไป โอ้เจอมอนละ แหม ตัวอะไรวะ ไอเคียมันพ่นน้ำแฟบมา ตีไม่ได้นะครับ กันไว้อะ แม่ง ก็เหมือน Final นะครับ ก็เป็น ถ้า Final มันจะเป็นตีมิด 100% แต่อันนี้ห้ามตีเลย โหดสัตว์ นี่นะ นี่นะ นี่ครับ สังเกตดูนะครับ เวลา combo เสร็จ texture มันจะขึ้นมาบังครับ คือผมอยากรู้วิธีแก้มากเลย กลัวมันเป็น ที่ฉากอะ กลัวมันไปขั้นที่ฉากแบบสำคัญสำคัญเงี้ย กดกันไปเอ้ย โอ้โห ทุบจะเซน่ากูเฮีย ยาก็จะไม่มีแล้วนะ อื้อ อิชดีนะกดทัน อื้อ อิชเวอร์คูโด โอเค ยิงมัน งึบ ตายสักที เวลอัพยากอะเนี่ยดูขึ้นเทียนิดเทียนิดฟัน2ตัว โอเค อะอะไรวะ มันคือ หิน หิ่งห้อยนะฮะเป็นหินหิ่งห้อยนะครับหินลอยได้แล้วสองแสงอะ คุณรู้ไหมมัน ทำยังไงได้อ๋อฉันรู้ดิฉันเคย เก็บมันเอาไว้นะครับ อันนี้ก็เอาไว้นำทางแบบเป็นโคมไฟได้อะ ฉันก็รู้ขอโทษนะ ฉัน ไม่เคยอยู่ใน สนทนาของพวกนายเลย อะไรประมาณนะครับคงเคืองๆ โอ้ แต่ว่าแต่มันทำยังไงเหรออะไรประมาณนั้นนะ นี่ดาก็รู้นะก็ปัดปัดมันโอ้โห ผู้ชาย ก็ถ้าเราไปจับมันมันจะส่องสว่างงี้เหมือนกับว่าถ้าเราไปทำโคมไฟเขย่าเขย่าอะครับ มันก็จะมีแสงออกมานะ แสงมันก็สว่างมากเลยครับอย่างที่บอกครับก็เลยเอาไปไม่ได้นะ สำหรับในที่มืดนะเข้าตาจนอะไรเงี้ย มันจะทำให้ถ้ำ ไม่น่าถ้ำนี้เลยดูสว่างขนาดนี้นะครับ ก็คงเรารีบไปกันเถอะนะครับเมืองบาลี่รอต้อนรับเราอยู่ มีอะไรเหรอมึงจะพูดอะไรหรือเปล่า ไม่มีรีบไปกันเถอะ แม่ของนายน่าจะรออยู่ที่บาลี่แล้ว เออมีหีบลืม เก็บก่อน ไป โอ้ยติด ปึ๊บ โอเค ดูก่อนนะได้อะไรมา ได้อะไรวะ ดู armor ดิ มีปะ ไม่มี กันดอได้เฮียแล้วช่างแม่ง ผมเป็นยามั้ง โอ้เจอมอนอีกแล้ว แมงมุมมี่วา โอ้เย่ อิส อิส ฟี วาคิโด
Volcano!
อิส เฮ้ยอึดจังวะ
Spinning cane.
เออยังไม่ตายชิบหายตายยากจัง เอาเงี้ยแม่ง แคสเกมไงหาทุกที ไม่รู้เป็นไรนะครับ โอเคแล้วก็ไปกันต่อเลย ฆ่าแมงมุมได้แล้ว ไม่ทันใจเลยอ่ะน่าจะเอามารีเมคนะครับ แหมถ้ารีเมคนี่มันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรอ่ะเพราะเกมนี้ผมก็ชอบนะ โอเคเจอหีบ เยอะจริงๆเลยเกมนี้ ไม่ map เนี้ยคงจะเป็น map นี้อ่ะ โอเคไป ปึ๊บ เจอหนูแล้วนะ มาจะมาไล่ล่าหนูนะครับเดี๋ยวเราขอไปเก็บหีบตรงนั้นก่อน นะ อ้าวเก็บหีบได้แล้วแต่อะไรไม่รู้เดี๋ยวก่อน จับหนูก่อน อุ้ย นี่มึงหยุดหยุด ก็ต้องเร่งฝีเท้าแล้วไป จะจับได้แล้ว ไอเดียว เฮ้ยหยุดนะไอ้หนูบ้าบ้าบ้าจับได้แล้ว ไอ้ปล่อยฉันนะ นี่นะ มานี่สิโอ้ได้กล่องนะครับ มันก็ทิ้งกล่องมาให้นะครับ Poison Guard คือแหวนนะ แหวนกันพิษนั่นเองนะครับ ใช่ปะ ขอดูก่อน เดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันนะ เดี๋ยวเราใกล้จะเจอบอสแล้วนะครับ เจอแมงมุมอีกแล้ว โธ่ ยิงแม่ง งับ กรึบกรึบ งับงับงับ แหมคอมโบยากครับ โอ้โห พูดถึงก็พลาดเลยนะ แหมกูนี่สุดยอดจริงๆครับงึก งึก งึบ แม่งไม่ตายด้วยฮะคอมโบพลาดนะครับ ดีนะที่ซาน่ายิงตายครับโอ้โห ไม่งั้นไม่รอดแล้ว โอเคไปกันต่อ ทางไหนวะอ๋อข้างบนเชี่ย อ้าว แดกคลิปเลยเนี่ยก็ขออภัยเพื่อนๆด้วย ผมก็หลงๆลืมๆมันไม่ได้จำได้หมดแบบ เจอหมูป่าแล้ว หมูป่าค้างคาว อุดอูดอูดอูดเนี่ยโซนิก เว็บ บัวคือโด แง้มเป็นไงบ้าง โอ้โห เฮียตีแต่ผู้หญิงไอสัตว์นั่นไง เป็นเฮียอะไรกับซาน่านะครับ ตั้งแต่ part ก่อนๆแล้วนะ เดี๋ยวให้ซาน่ายิงหมูเดี๋ยวให้ดาตีค้างคาวทีเดียวหน้าตายนะค่าคอมโบ เสี่ยงกันไหมเนี่ยตีซาน่าแกไอ้เฮีย มันเป็นเฮียกับซาน่าครับ อิช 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 วคือโด ทีเดียวตายไงล่ะ ตอนนี้กึ่งจางแล้วอ้าวมึงฮิวทำเชี่ยอะไร มึงฮิว7ใช่ไหม กูยิง5ไอ้สัส มึงฮิวเข้าแค่2ไม่ไรกูตีต่อเข้า8ไอ้สัส ไม่ตายเหรอ โอ้เช็ดเค ตีดามั้งไอ้เหี้ย แดงแล้วมึงแดงแล้ว แดงแล้ว ไอ้เหี้ย โอ้ยพี่แม่งขึ้นยากเว้ยเกมนี้ โอเคเราไปกันต่อเลยผมก็โง่ตั้งนานนะมันให้ขึ้นอย่างนี้ โอเคไป โอ้ มีที่เซฟด้วยนะฮะ โอเคผมก็ขอใช้ยาแป๊บหนึ่งนะครับ กับซาน่านะ เดี๋ยวชีตายอีกฮะ โอเคครับ อ๋อมีที่เซฟด้วยนะ โอเคเรายังไม่เซฟนะไปก่อน เก็บของเก็บของ เจออีกแล้ว โถเชี่ย โอ้ยหาวแกสัตว์ ยิงก่อนเลยครับ ยิงไอ้อ้วนก่อนเลยนะ มา ไป ชึบ ชึบ ชึบบคือโด อ้าว เฮ้ย เฮียมอนเกมนี้แม่งมีวิ่งหนีด้วยวะ ช็อกเลยนะเนี่ยสมายเชล โอ้โหดีนะไม่ติดพิษ ติดพิษแล้วงานยุ่งเลยนะ ดาตีมัน ชะ ชะ ยาวิคุโด เย่ เนี่ยโหแม่งเวลแม่งขึ้นยากมากครับสังเกตดูนะ ดูดิ โอเค แอนตี้ไบโอติกนะครับแก้พิษนะ โอ้ได้อะไร เดี๋ยวเราได้แหวนพิษมาใช่ป่ะเมื่อกี้แล้วก็ใส่แป๊บหนึ่งนะใส่ให้ลาวิท ดีกว่า เอ้เราได้ก่อหัวมานะแต่มันไม่ค่อยดีอ่ะ มันไม่ค่อยดีจริงๆอ่ะไม่ใส่ไม่ใส่ โอเคไปกันเลย มา มีตัวอะไรเฝ้าอยู่ตรงนั้นอ่ะมีตัวอะไรอยู่ตรงนั้นอ่ะมันมา เฮ้ย มันตัวอะไรเลื้อยออกมาเซน่า ถอยไปข้างหลัง ไม่ ฉันจะช่วยตรงนี้ แต่ละมันมาแล้ว อ๋องูครับ บอสงูนะ มาไอสัตว์ มาดิ ยิงแม่ง ยิงหางมั้ย เอาละคอมโบอิช อิช อิช วือคูโด โอ้แงบแงบ อร่อยไหมมึง ตีต่ออิช อิช โอ้มันแบบเวลาลาวิทแทงงูเนี่ยมันทำผมตาลายนะ จริงๆหรือว่าผมง่วงวะน่าจะง่วงด้วยแหละนะ ตาลายจริงๆนะเนี่ย อิชแต่ว่าเวลาดาฟันนี่ผมไม่ตาลายนะ สังเกตดูตอน ฟันลาวิทอะวงกลมแม่งแปลกๆแม่งลายตา หรือว่าผมเป็นแค่ลาวิทคนเดียววะ ดาผมไม่เป็นนะก็คอมโบบางครั้งก็หลุดเพราะว่ามือ แงบๆกัดอีกแล้วไอ้สัตว์ เนี่ยเดี๋ยวดูนะ บางครั้งก็คอมโบติดนะมันตาลายอ่ะ โอเคแล้วก็ฟันไปเรื่อยๆอิส อิส อิสวคูโด คอมโบไม่ คอมโบต้องห้ามพลาดนะก็ทำ damage ให้สูงสุดนะครับ ไป แงบแงบแงบ กัดกูอย่างเดียวเลยเฮีย อะไรวะ โอ้พ่นพิษมาแล้ว ติดพิษปะวะ นึกว่าติดหมด อ้าว ฟันมัน ยื้อว้าว เฮ้ย โอ้ฉันไม่สามารถสู้ได้มันสูงไปครับ อ๋อซาน่ายิงแล้วกันนะ ชึบ เอาตัวที่เหลือทำไงอะ กันดิ เดี๋ยวมีเวทมนต์อะไรไหม ดูก่อน ใช้หมดเลย ก็ใช้เวทมนต์ใส่มัน ตุบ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 12ห่วยแรงมากเลยดิ พ่นพิษเงื้อติดพิษเลยชิบหาย โอเคเดี๋ยว เซน่ายิง แหกแหก แก้ก่อน เนี่ย โอเค แก้พิษเรียบร้อยแล้วนะครับก็แก้พิษเรียบร้อยแล้ว ฟันไม่ได้ ไปดูดิมีอะไรตีได้มั่ง อ่ะลองโยนไปดู บึบไอเฮียว่าวพ่อมึงตาย เสียเวทฟรี เวทเกมนี้ก็ใช้ถุงเดียวกับไอเทมนะครับ โอ้กูใส่กันพิษเว้ยไม่โดนเว้ยท่านี้มันติดพิษ 100% นะครับ ให้ดากันไว้ก่อน ก็ซาน่ายิงได้ตัวเดียวนะครับก็ยิงไปยิงเลยลูก เงือบ ลงมาดิ ลงมาแล้วเว้ย เย็ดแทงแม่ง เหลืองแล้ว เหลืองแล้ว อิช อิช ใกล้ตายนะครับ สีเหลืองก็คือใกล้ตายนะ สีแดงก็คือยิ่งใกล้ตายนะครับ สีเหลืองก็คือเกือบใกล้ตาย เลือดมันประมาณปานกลางครับ ส่วนสีแดงนี่คือใกล้ตายแล้วนะครับ พ่อ HP หมดนะ พ่อตัวเย็นนะครับ อะไรก็ว่าไปนะ โทษนะครับ ยิงมัน ตอนจังหวะที่มันลงมาก็ต้องรีบทำ damage นะครับ พ่นพีเทเซน่ากันนะ ติด 100% นะครับ สำหรับบอสตัวนี้นะ กวนตีนสัตว์ ยิงไปครับ ไม่มียาแล้ว งึก ปล่อยตายนะครับ ตี ตีอย่างเดียว ตี ตี โอ้โห ตาลายอ่ะ เวลา combo ลาวิททีเดียวตาลายตลอดนะ เนี่ย ของดานี่ไม่ค่อยพลาดเท่าไหร่นะ โอเค โอ้ย สุดแล้วนะครับ ยิงเอาแดงแล้วเว้ย ใกล้ตายแล้ว ใกล้ตายแล้ว นิดเดียว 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 โอเค ตีมัน ตีมัน เวอร์คูโด โอเค ลาวิท ตีมันแทงมัน เชื่อ ตายยังวะ ตายสิเฮีย ไปดิวะสัตว์ เอ้ย เซน่าจะตายแล้วนะครับ ยิง อิช ยังไม่ตายเหรอวะเฮีย แงบแงบแงบ อ้าว ตายแล้วเหรอ เอายังไอ้เหี้ย พ่นพิษ คุย เซน่าแม่งตายไอ้สัตว์ เอาแล้ว งานเกิดนะ ชุบก่อน ไอ้นี่ไง แองเจิลอะไรเนี่ย ชุบ โอเค ชุบมาได้แล้ว เอาเพิ่มครึ่งหนึ่งเลยนะ 1 HP 1/2 อะ ตีไม่ได้เว้ย กดกันไว้ งึ้ง ยิงมันโลกซาน่า ชึก อะไร เอ้ย กูกันได้ กูใส่แหวนด้วยประเด็น กันไว้ดิ เวลากันเนี่ยครับ จะบวกเลือดด้วยนะ กันเกมนี้ก็บวกเกราะบวกเลือดด้วยนะครับ ก็ดี ดีสำหรับเกมนี้ก็ดีนะครับ ฮะ อะไรนะ มีแหวนว่ะ โทษโทษ แถมกันด้วยครับ นี่อ่ะ บวกเลือดไปเรื่อยๆนะ ก็หิวได้เรื่อยๆนะ ไม่ต้องเปลืองยาครับเกมนี้ แต่กดยาน่าจะไวกว่า ไปปั๊มเอางั้น อ่ะ ลงมาแล้วมึง ยิงเลยลูก ตายอย่างไวเหี้ยนะ ไม่ตายยากมาก โอ้ ตายแล้วนะ ดากระโดดอย่างเท่ ฟันหัวขาดเลย โอเคครับแฮะแคะ ตายดีกว่า ตายแล้ว ตายจ้า โอ้โหมันตายแล้วใช่ไหม พวกเรารีบไปทางออกจากถ้ำนี้ดีกว่าซันน่าไปเรียกซันน่าค่ะได้ค่ะ เนี่ยเดินกึกกึกอ้าว อะไร แฮ่ตายแล้วจ้าตายแล้วจ้าสมเมื่อไหร่ไอ้ควาย ยา ฮะ แดกแม่งโอ้ไอ้เหี้ย ซันน่า กระเป๋าตังกู ชิง มันคือหินดวงจันทร์หรือเปล่าไม่รู้ฮะ มันเป็นเทพเนี่ยครับมันเป็นขออภัยด้วยนะสำหรับโอ้โหดาปากเหวอเลยนะขออภัยด้วยนะสำหรับ texture ที่มันหลอนๆนะมันเป็นอีมูนะครับ เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นนะ เสียหน้างงอ๋อก็เมื่อกี้ก็เป็น texture หลอนๆนี่มันตัดนะก็ขออภัยด้วยนะถ้าใครรู้วิธีแก้ก็บอกด้วยนะอุ้ยได้แหวนใหม่ด้วยจ้า เดี๋ยวค่อยไปใส่นะครับก็สำหรับแหวนนี้ก็ เดี๋ยว part หน้าค่อยไปใส่แล้วกันงี้นะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะครับ ดาถามแสงอะไรครับ ฉันก็ไม่รู้ งงครับจุดจุด ช่างมันเถอะเรารีบไป ออกจากที่นี่ได้แล้วนะ เรารีบออกจากที่นี่เถอะนะ เราต้องรีบไปเมืองบาลี ให้เร็วที่สุด ฉันรู้แล้วไป โอ้ไป ก็ขอไปเพื่อนๆด้วยนะสำหรับtexture เมื่อกี้ที่มันภาพมันตัดขาวๆอ่ะใครรู้วิธีแก้ก็บอกด้วยนะสำหรับอีมูนะ โอ้ยเซ็งจริงๆเลยนะ เจอกล่องเยอะนะครับ โอเคครับ อ๋อมีกล่องไงเว้ย โอ้เจอมอนก่อน ตัวอะไรวะ แม่ น้ำเขียว2ตัวนะครับ แยะพ่นอ้วกใส่ ดาฟันมันนะ อิช อิช เยื่อ ทีเดียวตายป่ะ โอ้โห21เลยแรงว่ะ 9ตี9ดิเงือกอ่ะ แทงหวยไม่ออกอ่ะ ไม่ใช่พูดผิดแทงหวยไม่ถูกอ่ะ คนอวยอ่ะเงือก แย่ ทุเรศ แทงมัน แทงมัน แทงมันตายครับ ก็ตีแรงขึ้นนะเวลอัพก็ตีแรงขึ้นนิดนึงครับ นิดนึงนะ โอเคนะครับ ไป เอ้ย เดี๋ยวเปิดกล่องได้แล้ว เงิน50 บาท ไป งั้นก็ได้ โอเคครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ผมก็เล่นเมืองต่อเมืองนะครับ เดี๋ยว ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ โอ๊ย ก็เดี๋ยวขอสู้ก่อน นะ อะไรนกแก้ว ตีมัน เงียบ เฮ้ย บอสเหรอวะ ลองตีดิ พ่อมึงมิด วิ่งดีกว่าครับ ถ้าจะไม่ดีนะ วิ่งเถิดนะครับ โอเคครับ สำหรับ part นี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ กับ Channel X-System นะครับ กับผม Xzon นะครับ ก็ สำหรับไม่ต้องกลัวนะใครแต่สำหรับใครติดตามซีรีส์นี้อยู่นะครับ ก็รอผม cast Final จบแล้วก็จะมาจัดเต็มยาวๆนะครับ สำหรับ part นี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ part ที่ 5 สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอเย